คาร์ดิโอเนี่ยถ้าคุณไป วิ่งระยะไกลๆยาวๆหรือไปเดินหรือไปว่ายน้ำอย่างเงี้ยปั่นจักรยานเงี้ยไอ้พวกนี้มีผลเสียต่อเทสโทสเตอโรนมากกว่าผลดีนะเพราะว่าพอคุณวิ่งนานๆสมมติ 45 นาทีขึ้น ร่างกายจะเริ่มหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล
อืม
ฮอร์โมนคอร์ติซอลคือฮอร์โมนความเครียด
อ๋อ
ฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยกดการสร้างเทสโทสเตอโรนได้ดีมาก
อืม
จะสังเกตเลยว่าคนที่ออกคาร์ดิโอยาวๆอ่ะเช่นพวก triathlete
อืม
ก็คือพวกเล่นไตรกีฬาหรือพวกวิ่งมาราธอน
อืม
ส่วนใหญ่จะตัวเล็กๆผอมๆ lean ๆไม่ใช่บอกว่าสุขภาพแย่นะแต่กล้ามเนื้อเขาอ่ะ
ลีนลีน อืม
มันจะขนาดไม่ใหญ่เพราะว่าหนึ่งเลยจากฮอร์โมนคอร์ติซอลนี่แหละ ทำให้ฮอร์โมนเพศชายมันต่ำมันจะสร้างกล้ามเนื้อได้ไม่เยอะอาจจะมองเป็นข้อดีก็ได้นะสำหรับคนที่เป็นนักมาราธอนเนี่ย
อืม
เพราะว่าพอกล้ามเนื้อไม่เยอะเขาก็วิ่งง่ายขึ้นใช้แรงน้อยในการ move body ตัวมันเบา
อืม
หรืออีกพวกหนึ่งที่เห็นฮอร์โมนเพศชายต่ำเลยก็พวกนักมวย นักมวยเนี่ยเห็นแบบหุ่นโอเคดีๆแต่ว่าพอไปตรวจเนี่ยฮอร์โมนเพศชายต่ำส่วนใหญ่ฮอร์โมนเพศชายต่ำก็เพราะว่าเขา
ทำไมวะ
train หนักหนักยิ่งกว่าพวกนักมาราธอนอีก
อืม
ในการที่จะต้องขึ้นไปต่อยชกมวยได้เป็น10ยกอ่ะ
อืม
แกต้อง train ให้มีความอึด endurance training เยอะมาก
อืม
พอ endurance training อ่ะพวกเนี้ยหลั่งคอร์ติซอลเยอะมาก
อืม
แกลองคิดดูสักวิ่งสัก 2-3 ชั่วโมงเนี้ย คอร์ติซอลมันสูงอยู่ตลอดอ่ะ
อืม
คือพอหยุด train อ่ะคอร์ติซอลก็ตกลงจริงกลับมาปกติแต่ว่าเราระยะเวลาที่แกโดนกดอ่ะเทสโทสเตอโรนโดนกดเยอะ
อืม อืม อืม
เป็นระยะเวลานานทำให้ ร่างกายเนี่ยมันสร้างเทสโทสเตอโรนลดลงลดลง